ก็พวกเราสามคนนะคะ ขอชวนเชิญชาวไทยทุกคนนะ
ครับ
ชาวไทยทุกคนเลยนะ
ครับผม
เข้าร่วมโครงการ ONE SECOND THAILAND นะคะทำยังไงบ้างคะคุณไก่
ก็ประกวด หนังสั้น1 วินาทีนะครับ ในหมวดกิน หมวดเที่ยว แล้วก็หมวดไทยสไตล์
ไลฟ์สไตล์ไทยสไตล์
ส่งกันมาเยอะๆฮะส่งอะไรมาก็ได้เลยฮะ ในโลกของเราในชีวิตที่เราใช้อยู่ปัจจุบันนี้นะฮะอะไรที่คิดว่าน่าสนใจที่สุดในแบบรอบๆตัวอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เดี๋ยวพวกเราทั้ง3คนก็จะคัดเลือกคลิปแล้วก็นำมันมาตัดต่อให้กลายเป็นคอนเทนต์ตามหมวดนั้นๆที่น่าสนใจที่สุด
ใช่ เป็น1 วินาทีที่คุณจะสร้างสรรค์ในแบบไหนก็ได้จะคลิปแนวตั้ง แนวนอน จะบูมเมอแรง จะ forward อะไรก็ได้ส่งมาขอให้ส่งมาก็พอนะคะ
ครับผม
ตามช่องทางเดี๋ยวให้ทีมงานขึ้น insert ด้านล่างแล้วกันนะคะ